สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องครับผม มื้อนี้มีโอกาสได้มาตอนแรงๆครับ ประมาณบ่าย 3นะครับ มากับเซียนใหญ่นะครับ ป๋าทำนะครับนี่ครับรถเพิ่นครับ ครับ รถเพิ่น มาแคมบ้านนี่แหละครับ โอ้มันจะย้อนแสงแท้ อ๋อถ้าเบิ่งน้ำกันนะครับผม ว่าสิมีมาหาบอว่าสิมีเขาบอนะครับ นี่เพิ่นว่านะครับ เฮ็ดนกต่อตาย สองโตสามโตเพิ่นว่านะครับนกป่านี่ เดี๋ยวมาลองเบิ่งน้ำกันนะครับ ผมสิใส่แถวพูนนะครับ นะครับ เพราะว่านกป่าอยู่แถวนี้ล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่นะครับ นี่พ่อใหญ่เพิ่น นะครับ เพิ่นว่าสิใส่นี้ใกล้ๆนี่เพิ่นว่า สารุ่นน้ำกันนะครับผม อ่ะ ขึ้นต้นก่อนครับ เอาครับผมหอยก็แก่ต้นนี้แหละครับ ครับ อ่ะถามมาลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิมีมาไก่บอนะครับ อ่ะ ลักษณะไปรีมาแล้วครับ เอาครับพี่น้องครับผมนกปลาเขาร่วมตกโบกครับผมอยู่นี่นะครับใกล้ๆนี่ นะครับถาลุ้นน้ำกันครับว่าสิเฮ็ดได้บ่ครับ ทางพุ่นเพิ่นจะทำกับคู่ละ เขาว่ามันบำใส่ข้อนนั่นแหละว่างั้นนะ อ่ะศาสนาซ้ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจังหน่อยจังไปเบิ่งน้ำกันนะครับผม ครับพี่น้องครับผม มานี่แหละครับมื้อนี้ครับผม บอกโบเฮ็ดได้อีกแล้วครับ นกป่าเสียงกลางนะครับ อ่ะไปเบิ่งตัวตนน้ำกันนะครับ มาคู่เซสองขวบ แล้วกระโดดเลยนะครับ อ่ะไปเบิ่งตัวตนน้ำกัน เป็นยังไง ย่างไกลหลายโอ้ยเมื่อย <coughs> ถ่ายน้ำก็จนสิบ่ทัน เหยียบไว้หลายตัวเหยียบก็ได้ ตัวนั่นเหยียบก็โอ้ยเฮิงนะครับอ่ะ นะครับ มือผู้มาน้ำนะครับผมมือนี้ เดี๋ยว เสียลงใหม่เบิ้งครับ เนี่ยครับเอามาแล้วครับโอ้ เหนื่อยแห้ง นกเสียงกลางนะครับ โอเคได้อีกแล้วครับผม
แดงมองขึ้นไปอยู่เทิงหมดเลย
เอาปลดนกน้ำกันครับผม ว้า เขามาคู่คว่ำเดียวกระโดดใส่เลย
เอาอยู่หม้องไหนล่ะ
อยู่ใต้พิภาษา ใส่ดอนจะคู
ที่ชาวบ้านเฮา โอ้เป็นไงเจอบ่
กลาง ขอแต่ขามัน
โอ้ยฝนหนักเลย แต่ห่างๆมันตกกัน ห่วยโลกปีก็บ่ล่ะ
ยังบ่ทันได้ปลด
ห่วย ปึงก็ได้ยกเบื้องหนึ่งไว้ใคร
โอ้ยบ่ตกหรอกมันยาก ขามันเข้า นกมันถ่ายคน ปลดยากเถอะตัวนี้
ของซ้ายของเราขาตีบ่จัก
บ่ขานปอนของหูหนึ่ง
จับพานไว้จึงกด ได้จับมันได้มันกดง่าย กดออกไปแล้วสิ ออกอยู่หันวางรุดมือเด้อ
นี่นะครับผม เสียงกลางนะครับเสียงกลางไปหาใหญ่พุ่นละ โอเค